สวัสดีค่ะ ฟ้าใสณภัทชาค่ะ คลิปนี้นะคะ เราก็มีทายใจ ทายนิสัย จากกาแฟที่คุณชอบดื่มมาฝากกันค่ะ เชื่อว่าหนุ่มสาวหลายๆท่านน่าจะชื่นชอบ โดยเฉพาะกาแฟสดที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เพราะมีหลากหลายชนิดให้เลือกดื่มกันค่ะ เดี๋ยวเรามาทราบคำตอบกันค่ะ ชอบดื่มเอสเพรสโซ่บ่งบอกว่าคุณเป็นคนอัธยาศัยดี ค่อนข้างปรับตัวเข้ากับสถานการณ์รอบข้างได้เก่ง หลงไหลในรสชาติเบาบางของกาแฟ แต่ให้สัมผัสและกลิ่นหอมหวานน่ากิน ชอบดื่มดับเบิลเอสเพรสโซ่ค่ะ คนที่ชอบดื่มกาแฟนี้ เป็นคนที่ชอบรสชาติกาแฟเข้มข้น บ่งบอกว่าคุณเป็นคนเอาจริงเอาจัง ขยัน ทำงานเก่ง แล้วก็ยังเป็นคนที่มีความอดทน ต่ออุปสรรคปัญหาต่างๆ เป็นอย่างดีค่ะ ชอบดื่มทริปเปิลเอสเพรสโซ่ค่ะ ผู้ที่ชอบดื่มกาแฟแก้วนี้ มักจะเป็นคนที่กระตือรือร้นค่ะ แต่ในขณะเดียวกัน คุณก็เป็นคนที่ย้ำคิดย้ำทำ ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา พอรสชาติกาแฟที่เข้มข้นที่คุณดื่มเข้าไปด้วยค่ะ ชอบดื่มมอคค่า คนที่ชอบดื่มมอคค่า คุณเป็นคนที่รักความสนุกสนาน มีความคิดสร้างสรรค์ แม้คุณจะไม่ค่อยชอบรสชาติของกาแฟสักเท่าไหร่นัก แต่คุณก็จำใจต้องกิน เพราะคุณง่วงนอนซะมากกว่า ชอบดื่มลาเต้ คนที่ชอบดื่มลาเต้ บ่งบอกว่าคุณเป็นคนช่างคิด แต่ก็ไม่เด็ดขาด ในสถานการณ์ที่คุณไม่คุ้นเคย คุณจะไม่ค่อยกล้าตัดสินใจสักเท่าไหร่ เพราะคุณถือว่าจะต้องปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ ชอบดื่มคาปูชิโน่ คนที่ชอบดื่มคาปูชิโน่ คุณเป็นคนอบอุ่น แต่ไม่ค่อยระมัดระวังตัว ออกจะเป็นคนโก๊ะๆสักหน่อยค่ะ แบบที่เพื่อนๆ ต้องคอยเตือนให้เช็ดครีม ที่เลอะปากคุณหลังดื่มกาแฟทุกครั้งค่ะ ชอบดื่มมัคคิอาโต้ คนที่ชอบดื่มกาแฟนี้ คุณเป็นคนค่อนข้างหัวโบราณค่ะ แล้วก็ยังเป็นคนที่รักนวลสงวนตัว และสิ่งที่คุณไม่ชอบที่สุด เมื่อดื่มกาแฟนี้ คราบฟองนมที่ติดริมฝีปาก จนดูคล้ายกับหนวดดีๆนี่เองค่ะ ชอบดื่มกาแฟเย็น ถ้าเกิดใครที่ชอบดื่มกาแฟเย็นค่ะ คุณเป็นคนที่เปิดเผย จริงใจ กล้าแสดงออก รักอิสระแบบสุดๆค่ะ แถมคุณยังหลงไหลการดูดกาแฟเย็นๆ ผ่านหลอดเป็นชีวิตจิตใจอีกด้วยค่ะ ชอบดื่มอเมริกาโน่ค่ะ คนที่ชอบดื่มอเมริกาโน่ คุณเป็นคนใจเย็น และค่อนข้างมีเหตุมีผลค่ะ คุณชอบใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย สบายๆ อย่างเช่น ไปปิกนิกที่สวนสาธารณะ ชมนกชมไม้ และจิบกาแฟเป็นต้นค่ะ ชอบดื่มเฟรปูชิโน่ คุณเป็นคนอารมณ์ดี และค่อนข้างมีพลังในชีวิต หลงไหลรสชาติกาแฟอยู่บ้าง แต่จริงๆแล้ว คุณติดใจ รสชาติไอศครีมมากกว่าค่ะ ชอบดื่มกาแฟ to go คนที่ชอบดื่มกาแฟ to go คุณเป็นคนค่อนข้างจริงจังกับชีวิต และเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นสูง ส่วนใหญ่ คนที่เลือกดื่มกาแฟแบบนี้ จะชอบลักษณะของแก้วที่ดูแน่นหนา มั่นคง เพราะมีกระดาษหุ้มกันความร้อนอีกชั้นค่ะ เอาละค่ะ หนุ่มสาวคอกาแฟก็ได้ทราบกันแล้วนะคะ ว่ากาแฟรสชาติไหน บ่งบอกว่าคุณเป็นอย่างไรบ้าง ก็ฟังกันสนุกๆแล้วกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆการติดตาม พบกับคลิปใหม่ๆ จากเราได้ฟ้าใสณภัทชา ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ